คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต วันนี้วันที่บันทึกเสียงเนี่ยนะครับเป็นวันลอยกระทงของปี 2565 นะครับซึ่งไอ้ประเพณีลอยกระทงเนี่ยมันเป็นประเพณีที่จัดกันมานานมากนานจริงๆเหมือนมันจะขาดไม่ได้ใน สังคมไทยใน ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเนาะมันเป็นประเพณีประจำชาติประเพณีหนึ่งแล้วก็มันก็จะมีความสวยงามความแบบ ความหมาย value ของมันนะครับเพียงแต่ว่า รูปแบบของการลอยกระทงเนี่ยมันเป็นการที่เรา จะต้องเอาวัสดุบางอย่างไปลอยน้ำนะ แล้วมันก็จะกลายเป็นขยะในวันถัดไปนะคำถามก็คือ ไอ้รูปแบบ ลอยกระทงเนี่ยโอเคแหละมันมี value แต่ว่าไอ้การที่เราผลิตขยะ ผ่านประเพณีนิยมแบบเนี้ย มันควรจะปรับไหมหรือมันดีแล้วหรือเปล่านะครับมันมีวิธีไหนบ้างนะ คือส่วนตัวเองนะตอนเด็กๆก็ลอยนะกระทงเนี่ยแต่ว่าพอโตมาเนี่ยก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าลอยทำไมกระทงนะครับบางทีเราก็ไปแบบแค่ร่วมงานนะไปงานวัดใช่ไหมมันจะเป็นงานวัดแล้วมันก็จะมีของออกร้านมีของกินมีอะไรเงี้ย พอโตมาเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยลอยแล้วครับเราเน้นไปงานมากกว่าไปถ่ายรูปไปอะไรแบบนี้นะแต่ว่า ไฮไลท์ของงานมันคือกระทงแหละเพราะว่าเป็นวันลอยกระทงนะครับซึ่งความเชื่อของการลอยกระทงเนี่ยคือการขอขมาเจ้าแม่คงคา หรือเทพใดๆที่ดูแล แม่น้ำลำคลองนี่แหละ ซึ่งอันนี้เวียดสุดๆแล้วอันนี้คือเป็นประเพณีที่แปลกสุดแล้วคือ เรา ขอขมาหรือขอบคุณ เทพเทวดาที่ดูแลแม่น้ำลำคลองด้วยการ เอาของไปปล่อยไว้ในแม่น้ำลำคลองนะ ซึ่ง ของพวกเนี้ย คือสมัยก่อนนะมันก็ทำง่ายๆนะเป็นกระทงโฟมเป็นอะไรที่มันไม่ย่อยอะนะครับทีนี้ มันก็เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไร ความใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะ คือคนน่ะก็เยอะขึ้นด้วยแหละเพราะงั้นไอ้ตัวกระทงเนี่ยมันก็เริ่มจะเป็นภาระเป็นปัญหาถ้ามันไม่ย่อยมันก็จะไปอุดตันตามท่อตามอะไร นะครับยุคนึงสมัยนึงก็มีการรณรงค์กันให้ใช้กระทงที่ทำจาก วัสดุธรรมชาตินะครับจะเป็นตัวต้นกล้วยก็ดีหรือจะเป็นขนมปังก็ดีเป็นอะไรใดๆก็ดีนะครับที่มันย่อยสลายได้ซึ่งโอเคมันก็ดีขึ้นแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะมีผลทำให้น้ำเน่าเสียได้นะฮะเช่นมันก็จะ คือไอ้ของที่มันย่อยสลายได้มันก็จะต้องย่อยถูกไหมทีนี้มันก็จะเน่าไงไอ้ตอนเน่านี่แหละมันก็อาจจะทำให้ พวก น้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนค่าไปมันอาจจะมีความสกปรกหรือส่งกลิ่นอะไรเงี้ยก็ไม่ดีอยู่ดี นะครับแต่มันก็ยังอดไม่ได้นะจริงๆแล้วมันเป็นประเพณีที่เราต้อง เรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น มันเป็นบรรยากาศที่เราจะต้องเข้าร่วมและประเพณีนี้เนี่ยมันชอบไม่ใช่ชอบมันจะอยู่ช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศจะเย็นๆสบายๆมันก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะออกไปเดินชมนกชมไม้ชมงาน ชมร้านต่างๆแล้วก็ร่วมกันลอยกระทง นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คือ ผมไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีวิธีอื่นในการที่เราจะขอขมาเจ้าแม่คงคาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือจริงๆเราไม่ได้สนใจหรอก เราแค่อยากไปร่วมกิจกรรมทีนี้ถ้าเราอยากจะไปแค่ร่วมกิจกรรมมันมีทำอะไรได้บ้างนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราอยากทำเนาะแต่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับ นึกเร็วๆนะวิธีแรกนะก็คือการลอยในที่ปิดนะครับ ที่ปิดเช่นบ่อน้ำบึงหรืออะไรต่างๆนะครับ กระทงเหล่านี้มันก็จะไม่ไปไหนอ่ะมันก็จะอยู่ในบึงในอะไรมันจะจัดเก็บง่ายนะถ้ามันเขาเรียกว่าห้ามไม่ได้จริงๆอยากลอยก็ลอยในที่ที่มันปิดนะครับเวลาคนที่เขามาทำความสะอาดมาจัดเก็บมันก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรอันนั้นวิธีที่1วิธีที่2เนี่ยคือเทคโนโลยีเนาะลอยออนไลน์ก็ได้นะครับมีเว็บไซต์หรือมีแอปต่างๆเนี่ยที่จะช่วยให้เราเนี่ย ลอยกระทงแบบดิจิตอลได้นะ คือถ้าชีวิตเนี้ยเรา มีอยู่กับดิจิตอลเนี่ยมาเยอะแยะมากมายนะอีกสักเรื่องนึงคงไม่เป็นไร นะครับ ไม่ต้องไปลอยจริงหรอกลอยดิจิตอลนะครับแต่โอเคแหละ บรรยากาศ mood and tone มันอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ คุณก็อาจจะลอยดิจิตอลนะแล้วคุณก็ออกไปเที่ยว งานวัดงานอะไรรื่นเริงอะไรของคุณไปอันนี้ก็จะอาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ส่วนวิธีที่3นะครับก็คือการอันนี้ไม่รู้มีใครทำหรือเปล่านะคือลอยแล้วก็เก็บกลับมาด้วย คือลอยแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ให้มันลอยไปเลยอ่ะ เราก็แบบเหมือนลอยเล่น จะเรียกลอยเล่นๆก็ไม่ใช่คือตั้งใจลอยแหละแต่ว่าลอยเสร็จแล้วขอขมาเสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วก็เก็บกลับขึ้นมานะครับไม่ต่างกันแล้วครับเพราะว่าสุดท้ายอีกวันนึงก็เป็นขยะอยู่ดี เราก็เอากลับมาเผลอๆเราอาจจะได้เอามาตั้งโชว์ที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้อีกนะก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นกระทงที่มันเป็นวัสดุที่มันย่อยสลายแล้วมันไม่เกิด ความเน่าเสียยกตัวอย่างเช่นผมก็เห็นกระทงน้ำแข็งเนาะเอาน้ำแข็งมาลอยนั่นก็เจ๋งดีนะแต่โอเคแหละมันอาจจะแป๊บเดียวละลายนะครับก็จะสู้กระทงแบบอื่นไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีวัสดุที่ มันย่อยสลายแล้วมันไม่เกิดการเน่าเสียซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะมันมีอะไรบ้างแต่ว่ายกตัวอย่างอย่างน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะฮะ สุดท้ายเลยเนี่ยถ้าเราบรรลุโสดาบันแล้วจริงๆนะ ไม่ต้องลอยครับ ไม่ต้องลอยกระทงเพราะว่า จริงๆการที่เราจะช่วย นะครับให้เทพเทวดาเนี่ยเขาอยู่เป็นสุขหรือ เราเนี่ยจะทำสิ่งดีๆตอบแทนให้กับท่านที่ช่วยดูแลพวกเราในเรื่องของการมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยวิธีง่ายๆวิธีหนึ่งก็คือ การที่เราดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองของเราตลอดเวลานะครับ ในวันปกตินะเราก็จะไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองนะครับ หรือไม่ใช้มันในทางที่ผิด หรือเทศกาลอย่างลอยกระทงเนี่ยเราก็ไม่ลอยนะครับเราก็ให้น้ำอยู่อย่างนั้นแหละนะครับให้แม่น้ำลำคลองมันสดใสให้แม่น้ำลำคลองเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นที่พึ่งของคนในชุมชนในสังคมนะครับและเราเป็นส่วนหนึ่ง ผมคิดว่าอันเนี้ยดีที่สุดแหละกับการที่เราจะขอขมาหรือว่าจะขอพรเจ้าแม่คงคาหรืออะไรก็ว่าไปนะ ซึ่ง ผมคิดว่านะ มันคงต้องแยกกันแหละไอ้กิจกรรมรื่นเริงก็เรื่องนึงไอ้เรื่องขอพรขออะไรก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะได้บุญเนาะไอ้เพลงลอยกระทงเนี่ยผมจำได้นะ ร้องอาจจะร้องได้ไม่เต็มเขาเรียกอะไรเนื้อเพลงเนาะไอ้วันเพ็ญเดือน12เนี่ยแต่ว่าผมจำได้ว่ามันลงท้ายด้วยบุญจะส่งให้เราสุขใจนะครับผมลองคิดดูดีครับว่า ไอ้วิธีลอยกระทงที่มันไปสร้างขยะสร้างภาระให้กับคนอื่นเนี่ย มันจะส่งให้เราสุขใจได้จริงๆเหรอในขณะที่คนอื่นเดือดร้อนเพราะเรานะครับเพราะงั้นผมคิดว่านะถ้าเราต้องการที่จะ ไม่ได้พูดถึงสนุกสนานนะครับอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะ อินกับประเพณีนะครับหรือว่าสานต่อพวก value ต่างๆที่เกิดขึ้น ในประเพณีลอยกระทงเนี่ยนะครับ ลองลอยกระทงแบบที่เรารู้สึก เป็นห่วง คนในสังคมในชุมชนนะครับ ลอยยังไงไม่ให้เป็นภาระพวกเขาลอยยังไงให้มันเป็นประโยชน์ลอยยังไงให้ทุกคนเนี่ย happy กันทั่วหน้านะครับในเทศกาลรื่นเริงแบบนี้เราไม่ควรจะปล่อยให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นภาระของคนอื่นที่เขาควรจะมีโอกาสสนุกสนานร่วมไปกับเรานะฮะไปเที่ยวด้วยกันนะครับไม่ใช่เที่ยวด้วยกันไปเที่ยวงานวัดงานอะไรต่างๆเนี่ยทิ้งขยะให้เป็นที่นะครับผมกระทงก็ลอยแบบ ไม่ได้ไปสร้างขยะหรืออะไรเงี้ยรูปแบบอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ทำตามกฎกติกาแล้วก็ดูแลเขาเรียกว่าพื้นที่โดยรอบนะครับเพื่อให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเคารพกฎกติกาเคารพระเบียบกันผมว่าวิธีแบบนี้แหละบุญจะส่งให้เราสุขใจจริงๆนะในเทศกาลลอยกระทงนะครับก็ฝากไว้แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันลอยกระทง กันทุกๆคนนะครับผมเองก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกนะงานเยอะนะครับกลับมาทำงานที่บ้านโอเคนี่คือเรื่องราวของวันลอยกระทงนะครับผมเชื่อว่าทุกๆปีก็จะมีคนพูดถึงเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าใครฟังอยู่แล้วถ้าอยากจะลองขอให้ลอยกระทงครั้งหน้าลองเลยนะครับลองลอยแบบไม่เป็นภาระใคร ลองร่วมงานเทศกาลลอยกระทงแบบที่ มีจิตสาธารณะคิดถึงคนอื่นนะครับเราจะได้มีความสุขบุญก็จะส่งทั้งเราและคนอื่นรอบๆตัวด้วยเช่นเดียวกันและนี่ก็คือ ajeerang พอดแคสต์ใน episode นี้ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ